เหมาะทั้งคนออกกำลังกายและไม่ออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าตัวนี้จ๋าใส่สารสกัดไปเยอะมาก ทั้งสำหรับคนที่ไม่ออกกำลังกายและออกกำลังกายเลย ตัวนี้ทำงานด้วยกันทั้งหมดสามส่วนเนาะช่วยหยุดช่วยเอาของเก่าออกและยั้งการเติมของใหม่เข้ามา ที่จ๋าบอกว่าคนไม่ออกกำลังกายเหมาะมากๆเพราะว่าตัวนี้นะคะจ๋าใส่สารสกัดส้มสี่สายพันธุ์นะคะ สารสกัดนี้นะมีงานวิจัยบอกเลยว่ามันสามารถช่วยดึงของเก่าออกได้ดีมาก ถึงแม้ไม่ได้ออกกำลังกายก็ตาม แต่แนะนำให้ขยับเนื้อขยับตัวเยอะๆหน่อย นอกจากส้มสี่สายพันธุ์แล้วนะคะจ๋าใส่ในส่วนของกาแฟเมล็ดไม่คั่ว Green Tea Extract สารสกัดจากพริกอีก ใครที่ได้แบบเม็ดหยุดไปแล้วนะคะ ก็จะรู้สึกได้เลยว่าเหงื่อมันจะออกเยอะเนี่ยทุกคน เหงื่อมันจะออกซกๆนิดนึง คือไม่ต้องตกใจนะ ดื่มน้ำระหว่างวันเยอะๆ เพราะว่าเตาของเรากำลังทำงาน และที่สำคัญไปกว่านั้นคือจ๋าใส่สารสกัดในส่วนของ L-Carnitine เข้าไปด้วย อันเนี้ยใครที่เป็นสายออกกำลังกายจะทราบดีว่ามันจะยิ่งทำให้เราเนี่ยดึงของเก่าออกได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคนไม่ออกกำลังกาย คนที่ออกกำลังกายเหมาะมากๆเลยนะคะ ทุกคน ตัวนี้คิดค้นสูตรที่โรงงานของจ๋าเองนะคะ ควบคุมมาตรฐานการผลิตด้วยโรงงานของจ๋าเองด้วยนะคะ มั่นใจได้เลยว่าไม่มีสารอันตรายแน่นอน ถ้ามีสารอันตรายจ๋ายินดีให้เลยคนละหนึ่งลังไม่ต้องซื้อเยอะก็ได้ลองแค่หนึ่งกล่องค่ะ ลองดูว่ามันหยุดไหมนะคะ ถ้าสมมติว่าติดใจกลับมาซื้อซ้ำได้เลยซื้อสามกล่องนะคะ มีโปรโมชั่นด้วยลดทันทีหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะเหลือสามร้อยนิดๆเองจากสามร้อยเก้าสิบนะคะ